สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณนัทอีกเช่นเคย แต่เรายังอยู่ในหน่วยที่หกนะคะ นั่นคือในเรื่องของวิวัฒนาการทางด้านดนตรี เราจะเรียนกันอยู่สองเรื่องนั่นก็คือ ดนตรีไทยในประวัติศาสตร์ และอิทธิพลของวัฒนธรรมต่อดนตรีในท้องถิ่น และในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนเรียนในเรื่องของดนตรีไทยในประวัติศาสตร์ไปนะคะ คุณนัทขอทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ประวัติศาสตร์แรกของเราเลยเกิดยุคสมัยครั้งแรกเลยนั่นก็คือสมัยสุโขทัยนั่นเองนะคะ จะมีวงดนตรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงบรรเลงพิณวงขับไม้หรือวงปี่พาทย์นั่นเองนะคะ ต่อมาสมัยที่สองนั่นก็คือสมัยอยุธยา ในสมัยอยุธยาเนี่ยเริ่มรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต่อมาสมัยที่สามนั่นก็คือสมัยธนบุรีนะคะ และสมัยสุดท้ายสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ และในส่วนของอิทธิพลของวัฒนธรรมที่มีต่อดนตรีในท้องถิ่นนะคะ ดนตรีนะคะมีความเชื่อมโยงกับคนในท้องถิ่นเป็นอย่างมากเลย วัฒนธรรมคือสิ่งที่มีความเจริญงอกงามนะคะ เป็นวัฒนธรรมที่แสดงออกให้เห็นถึงวิถีชีวิต คนที่มีการปรับปรุงและถ่ายทอดนะคะ มาสู่คนรุ่นหลังต่างๆ วัฒนธรรมจึงมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ เพราะเป็นสิ่งสำคัญทำให้สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะ วัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นมีลักษณะแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ค่ะ ลักษณะเด่นของดนตรีในภาคเหนือนะคะ จะมีความอ่อนหวาน นุ่มนวล และไพเราะ เพราะเขาจะใช้เครื่องดนตรีประเภทสล้อ ซึง กระจับปี่ กลองแอว แล้วก็ยังมีทั้งการขับร้องเพลง การบรรเลงดนตรี ไม่ว่าจะเป็นเดี่ยว หรือเล่นเป็นวงเลยนะคะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวเหนือ ที่มีจิตใจที่อ่อนโยน และการดำรงชีวิตแบบธรรมชาติ ความรักในศิลปะค่ะ นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสุภาพอ่อนโยนของชาวเหนือค่ะ วงดนตรีของทางภาคเหนือ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วงสล้อซอซึงนั่นเองค่ะ การแสดงดนตรีภาคกลาง ลักษณะเด่นของดนตรีในภาคกลางจะมีความสนุกสนาน ครื้นเครง สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่และอาชีพ เพราะคนในภาคกลางส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ แล้วก็จะมีนิสัยรักความสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นเพลงเกี่ยวข้าว สะท้อนให้เห็นถึงการประกอบอาชีพเกษตรกรรม หรือการแสดงรำกองยาว หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ารำเถิดเทิงที่นักเรียนเห็นดังวิดีโอที่คุณนัทเปิดให้ดูนะคะ จะสะท้อนถึงความสนุกสนาน เพราะคนในภาคกลางเนี่ยจะมีการร้องเพลงอีแซวหรือเพลงลำตัด เป็นการหยอกล้อกันระหว่างชายและหญิง ซึ่งจะมีเครื่องดนตรีต่างๆ ดังนี้ เช่น กลองยาว ชิง ขลุ่ย นำมาประกอบรวมกันเพื่อเพิ่มความสนุกสนานนั่นเองค่ะ คนในภาคกลางนะคะ จะสะท้อนถึงความรักความสนุกสนานของคนในภาคกลางนั่นเองค่ะ คะสนุกไหมคะ การแสดงที่นักเรียนเห็นนั่นก็คือของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านเรานั่นก็คือประเทศลาวหรือประเทศกัมพูชานั่นเองนะคะ สิ่งที่นักเรียนได้รับชมนะคะและเห็นในวิดีโอที่ครูนัทเปิดให้ นั่นก็คือวงโปงลางนะคะ การแสดงต่างๆนะคะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีความแตกต่างกัน คนในภาคอีสานเนี่ยจะเน้นความเรียบง่าย สนุกสนานตามวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนในภูมิภาค การแสดงของเขานะคะจะเน้นในเรื่องของหมอรำ กันตรึม เพลงโคราชนะคะ และเครื่องดนตรีที่ใช้จะเป็นประเภท แคน โปงลาง พิณ แคน โหวด จะใช้ดนตรีประกอบการแสดงในพิธีกรรมต่างๆ หรือเรียกวงดนตรีนี้ว่าวงโปงลางนั่นเองค่ะ สนุกสนานไหมคะกับ การแสดงที่คุณนัทเปิดให้ดูสนุกสนานมากๆเลยค่ะ การแสดงมโนราของภาคใต้นะคะ ลักษณะเด่นของดนตรีในภาคใต้จะเป็นดนตรีที่ใช้ในพิธีกรรม นักเรียนเห็นเครื่องดนตรีชิ้นแรกไหมคะที่เกริ่นขึ้นมาในวิดีโอเลย จะเหมาะกับงานเทศกาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปี่กาลอ ปี่กาลอเนี่ยเขาจะมักใช้เล่นในงานศพเท่านั้นนะคะ เพราะว่าปี่กาลอเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นถือว่าเป็นเครื่องดนตรีที่ศักดิ์สิทธิ์มากสำหรับคนในภาคใต้เลยค่ะ ภาคใต้จะสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมในเรื่องของด้านความเชื่อ คนในภาคใต้จะมีเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดง ไม่ว่าจะเป็นการละเล่นต่างๆ เช่น กลองชาตรี โทน ของคู่ ทำนองเพลงที่ใช้จะบรรเลงจังหวะที่มีความสนุกสนาน แข็งแกร่ง คึกคัก แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในภาคใต้ที่มีความสนุกสนานและแข็งแกร่ง แข็งแรง แต่แฝงไปด้วยความอ่อนช้อย เช่น การบรรเลงดนตรีที่อยู่ในการแสดงมโนราที่นักเรียนเห็นในวิดีโอนี้นะคะ จะมีท่วงทำนองลีลาที่รำอ่อนช้อยมากๆเลยนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ การแสดงที่คุณนัทเปิดให้ดูกับเครื่องดนตรีที่ใช้ไพเราะใช่ไหมเอ่ย ดูการแสดงชุดนี้ได้เลยค่ะ การแสดงสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะ เป็นไงกันบ้างคะ ความรู้ที่คุณนัทให้นักเรียน ดนตรีพื้นบ้านแต่ละท้องถิ่นเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของวัฒนธรรมของคนในท้องถิ่นต่างๆ แล้วดนตรีพื้นบ้านของนักเรียนล่ะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกิจกรรมหน้า เก้าสิบสี่ กันเลยค่ะ ขอให้นักเรียนนะคะจำแนกลักษณะเด่นของดนตรีพื้นบ้านแต่ละภาค ว่าลักษณะเด่นของคนในภูมิภาคต่างๆเนี่ย เป็นเช่นไร มีลักษณะเด่นอย่างไรบ้าง นักเรียนดูที่ภาคเหนือนะคะ คนในภาคเหนือนักเรียนคิดว่าเป็นคนลักษณะแบบไหนคะ ถูกต้องค่ะ คนในภาคเหนือจะมีความอ่อนหวานนุ่มนวลเป็นธรรมชาติ นักเรียนนำข้อความด้านบนลงมาเติมใส่ในช่องภาคเหนือได้เลยค่ะ ต่อไปนักเรียนลองจำแนกลักษณะเด่นเองนะคะว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ มีลักษณะเป็นแบบไหน นักเรียนลองทำเองได้เลยนะคะ จากนั้นนักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจน แล้วถ่ายรูปนะคะ ส่งงานคุณครูนัทได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูนัทก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ